ขาสลับมาขวาก่อน ยกแขนสลับด้านขวาก่อนนะคะ บิดปลายเท้าบิดเอวด้วย หมุนปลายเท้า ไปเท้าซ้าย หมัดแยบ อัปเปอร์คัต ตัด งัด เข่าเตะ แยบอัปเปอร์คัต ตัด งัด แยบอัปเปอร์คัต ตัด งัด เข่าเตะ แยบอัปเปอร์คัต ตัด งัด เข่าเตะ แยบอัปเปอร์คัต ตัด งัด เข่าเตะ แยบคัต ตัด งัด เข่าเตะ แยบอัปเปอร์คัต ตัด งัด เข่าเตะ แยบคัต ตัด งัด เข่าเตะกัดด้วย คัด งัดหนึ่งสองอัปเปอร์คัตตัดหนึ่งสองอัปเปอร์คัต ตัดหนึ่งสองอัปเปอร์คัต คัด งัดหนึ่งสองอัปเปอร์คัตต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 ัดหนึ่งสองกลับหน่อยหนึ่งสองยกบ้างยกบ้างหนึ่งสองศอกศอกโขกโขกยกบ้างยกบ้างหนึ่งสองหนึ่งสองยกบ้างยกบ้างหนึ่งสองศอกศอกโขกโขกยกบ้างยกบ้างหนึ่งสองกลับกลับโขกโขกยกบ้างยกบ้างหนึ่งสองกลับกลับโขกโขกยกบ้างยกบ้างหนึ่งสองศอกกลับศอกกลับโขกโขกยกบ้างยกบ้างหนึ่งสองกลับกลับโขกโขกยกบ้างยกบ้างค่ะเริ่มจากเราจะต่อยหมัดตรงซ้าย หมัดงัดขวาแล้วก็ศอกตัดศอกงัดแทงเข่าแล้วก็เตะนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มค่ะหมัดตรงหมัดงัดศอกตัดศอกงัดแทงเข่าเตะ แยบปะคัด ตัด งัดตรงเตะ แยบ งัด แทงเตะหมัดตรงหมัดอัปคัด สับ แยบอัปคัดศอกตัดศอกงัดเข่าเตะ ตรงปะคัด ตัดค่ะเตะเตะเข่าเข่าเตะเตะเข่าเข่ายื่นมือด้วยค่ะเตะ เตะเข่าเข่าเตะ เตะ เตะเข่าเข่าเตะเตะเข่าเข่ายื่นมือด้วยค่ะเตะ เตะเข่าเข่าเตะเตะเข่าเข่าเตะ เตะเข่าเข่าเบี่ยงเตะ เตะ เข่าเข่าเตะเตะเข่าเข่าเตะเตะเข่าเข่าเตะ เตะเข่าเข่าเตะเตะเข่าเข่า หนึ่งสองตีซ้ายตีขวาหนึ่งสองตีซ้ายตีขวาหนึ่งสองตีซ้ายตีขวาหนึ่งสองหนึ่งสองตีซ้ายตีขวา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  หนึ่งสองตีซ้ายตีขวาบิดด้วยค่ะหนึ่งสองตีซ้ายตีขวาหนึ่งสองตีซ้ายตีขวา หนึ่งสองตีซ้ายตีขวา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  หนึ่งสองงัดแท่งหนึ่งสองงัดแท่งหนึ่งสองงัดแท่งหนึ่งสองงัดหนึ่งสองงัดแท่ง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 หนึ่งสองศอกกลับนะคะโดยการเหวี่ยงศอกไปด้านหลังครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะเราจะเริ่มจากซ้ายค่ะแต่เราจะทำสองข้างนะคะเริ่มค่ะซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายเริ่มค่ะซ้ายขวา ซ้ายขวา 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 ซ้าย ขวาบิดเอวไปค่ะซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา
Lights collide and the shadows play. In this moment, we'll forever stay.
หนึ่งสองต่อย หนึ่งสอง ต่อย หนึ่ง สองต่อย หนึ่งสอง หนึ่งสองต่อย หนึ่งสอง ต่อย หนึ่ง สองต่อย หนึ่งสองต่อย หนึ่งสองต่อย ต่อยเปลี่ยนค่ะหนึ่งสองต่อย หนึ่ง สองต่อย หนึ่ง สอง ต่อย หนึ่งสอง ต่อย หนึ่ง สอง ต่อย จะมาออกหมัดฮุกทั้งสองข้างนะคะแล้วก็จะมาศอกตีคือปิดจากด้านหลังค่ะแล้วก็จะมาเข่าล่าคือครึ่งตัวแล้วก็จะมาเตะตรงทั้งสองข้างนะคะฮุกซ้ายฮุกขวาเข่าตี เข่าล่าเข่าล่าเตะตรงเตะตรงฮุกซ้ายฮุกขวา ศอกตีศอกตีเข่าล่าเข่าล่าเตะตรงเตะตรงฮุกซ้ายฮุกขวา ศอกตีศอกตีเข่าล่าเข่าล่าเตะตรงเตะตรงฮุกซ้ายฮุกขวาศอกตีศอกตีเข่าล่าเข่าล่าเตะตรงเตะตรงการมวย หนึ่งสองพุ่งพุ่งล่าล่าหนึ่งสองพุ่งพุ่งล่าล่าหนึ่งสองหนึ่งสองพุ่งพุ่งล่าล่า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 กัดมวย อัพซ้าย อัพซ้ายงัดขึ้นซ้ายบิดไปซ้ายขวาขวาเอียงขวาไปขวาขวางัดขึ้น ขวา อัพซ้าย อัพซ้ายงัดขึ้นซ้ายบิดไปซ้าย ซ้าย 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 ซ้ายบิดขวาขวาเอียงขวาไปขวา ขวางัดขึ้น ขวา ขวา ขวาบิดขวา ขวา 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 เริ่มค่ะขึ้นตรงแล้วม้วนออกมาหนึ่ง สองสายไปสามแล้วดึงมือลงมา เตะข้างไหนก็ดึงลงมาข้างนั้นนะคะ ขึ้นตรงแล้วม้วนออกมาหนึ่ง สองสายไปสามแล้วดึงมือลงมา เตะข้างไหนก็ดึงลงมาข้างนั้นนะคะ ตวัดกลับไปค่ะ สอง สามบิดด้วยค่ะสี่ ห้า เจ็ดแปด เก้า สิบ เอ็ด เริ่มจากด้านซ้ายก่อนค่ะเริ่มค่ะหนึ่ง สอง สามบิดด้วยค่ะสี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบเอ็ด สอง สามเอียงแขนนะคะ เปลี่ยน ขวาค่ะต่อไปบิด ท่าศอกเฉียงนะคะ โดยการบิดเอวไปด้านข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนเริ่มซ้ายขวาซ้ายเหวี่ยงแขนด้วยค่ะขวา ซ้ายขวาซ้ายเหวี่ยงแขนด้วยค่ะขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวาเหวี่ยงแขนไปแล้วก็บิดเอวขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย เข่าเตะเข่าเตะ ย่องัดงัดเข่าเตะเข่าเตะ ย่อ เข่าเตะเข่าเตะ ย่องัดงัดเข่าเตะเข่าเตะ ย่องัดงัดเข่าเตะเข่าเตะ ย่องัดงัดเข่าเตะ เข่าเตะ ย่องัดงัดเข่าเตะ เข่าเตะ ย่องัดงัดเข่าเตะเข่าเตะ ย่องัดงัด ขึ้นค่ะ ขาหลังยืดตรงนะคะปลายเท้าตรง เปลี่ยนข้างค่ะด้านซ้าย ปลายเท้าตรงเหมือนเดิมนะคะ